พวกเรารู้สึกว่าเรามีความภูมิใจ ประทับใจ รู้สึกเป็นเกียรติในชีวิตของตัวเองนะครับ แต่ผมมาพูดไม่เก่ง ผมอยากจะให้พี่บัฟเนี่ยเป็นอาวุโสสูงสุด ขอบคุณ แล้วก็ความรู้สึกที่พี่ได้รับวันนี้ ว่าเป็นยังไงครับ
ก็เรียนเรียนท่านท่านผบนะครับท่านรองรองตายเจ้านายเก่าภาคแปดนะครับ ท่านผู้ช่วยสำราญแล้วก็ผู้ช่วยแจงหลายๆผู้กำกับหลายๆท่านนะครับ ก็ถือว่า รุ่นสามสิบแปดคงจะเป็นรุ่นที่อาวุโสที่สุดในห้องนี้ นะก็จะมีเพื่อนๆผมเหลืออยู่อีกห้าคนด้านหลัง นะครับ ก็จะไม่ค่อยมีพิษมีภัยกับใคร ถือว่าวันนี้นะได้กลับมาโรงเรียนนะครับโรงเรียนอันเป็นที่รักของเรา เดิมก็จะปกครอง สามสิบเก้า เอามาทดทดทดลองงานอยู่เดือนหนึ่งนะก็สามสิบเก้าก็แข็งแรง จริงๆก็ยังสามสิบเก้ายังมีคนนะน้องรักผมเนี่ยก็คือท่านไกรบุญสวดส่ง นะครับอันนี้ก็ ก็วันนี้ท่านไม่ได้มานะแล้วก็ส่งผ่านมาถึงสี่สิบ นะครับสี่สิบจริงๆผมเนี่ยผมเรียนดี เป็นผู้ช่วยเนี่ยจะต้องเรียนไม่เกินที่เก้าสิบเก้าถึงจะเป็นได้
พี่พี่จวกน้องหนักมากนะ
พอมาอยู่กับรุ่นนี้ผมไม่ได้เรียนหนังสือเลย ไปลานฝึกศรีอนนท์เมื่อสักครู่เขาก็ประกาศการเรียน ชั้นสี่ชั้นสามชั้นสอง พอมาถึงชื่อผม นรต.ชัดชัยเลี่ยมสงวนสองร้อยสิบหก รุ่นนี้มันเฮ้ บางคนบอกพี่ต้องไปตชดแน่เลย เดชบุญยังได้ที่เดิมนะก็ไปลงอยู่ รองสสเมืองกระบี่นะชีวิตเลยไปอย่างนั้นเลยเพราะเพราะเนี่ยเนี่ยเนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ย นะน้องๆรุ่นสี่สิบแต่รุ่นนี้ก็แข็งแรงทุกคนนะครับยังมี สมพงษ์ชิงดวงเนี่ยหายไป เมื่อก่อนเวลาเรียกแถวก็จะบอก ให้ออกมา ขบวนการนี้ ลาบลอยสมพงษ์ชิงดวงอานัทไพนันท์และเพื่อน ไม่ต้องให้ผู้ช่วยเอ่ยนามให้ออกมาเลยเพราะยังไงโดนทำโทษแน่พวกนี้ วันนี้เป็นวันท้ายๆของการรับราชการของ พวกเราบนบนเวทีนะฮะน้องสี่สิบก็จะเยอะมากที่สุดก็มีน้องสามสิบเก้า ไล่ๆรุ่นกันไป นะครับ แสดงความดีใจ กับทุกท่านนะครับ แล้วก็ครอบครัว นะครับแล้วก็อาชีพตำรวจเนี่ยก็เป็นอาชีพที่ เข้าใจว่าอยู่ในสายเลือดพวกเรานะถึงเกษียณวันนี้ นะครับวันที่หนึ่งก็ยังทำงานให้ตำรวจได้นะครับไม่ได้หายไปไหนกันผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นทุกท่านนะครับก็ยังรักองค์กรนี้อยู่นะครับตราบเท่าจนวันตาย นะครับก็รวมถึงแม่บ้าน น้องๆด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราเวลาเรากลับจากทำงานนะครับเราต้องต้องมีแม่บ้านคอยดูแลพวกเราจากหนึ่งตุลาก็หวังว่าน้องสามสิบเก้าน้องสี่สิบ นะก็ต้องกลับไปดูแม่บ้านให้ดีนะครับใครที่เคยไม่ค่อยกลับบ้านก็ตอนนี้ต้องอยู่บ้านดูแลให้ดี หวังว่าสังคมตำรวจเรา นะครับก็จะ
พี่พี่ ตัวพี่เองด้วยนะครับ กลับไปบ้านไปดูด้วยนะครับพี่
โดยพี่ก็ป้วนเปี้ยนอยู่แถวภาคแปดมั่งกรุงเทพมั่งนะครับก็เรียกใช้ได้นะครับก็มีจิตใจที่ที่ช่วยงานตำรวจอยู่แล้วนะครับก็รักอาชีพนี้นะครับรักอาชีพนี้ก็หวังว่า น่าจะจบได้แล้วเนาะที่ส่งมานี่เนาะ
ครับจริงๆผมให้เวลาพี่แค่สามนาทีนะ
เออ
พี่ใช้ไปเจ็ดนาทีพี่
ก็เออก็รุ่นนี้พี่ก็ ก็รักมากจริงยอมรับนะ
ครับผม ก็ก็โจมากับมือนะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณพี่ปั๊บมากนะครับปรบมือด้วยนะครับ